อาจจะเริ่มสอบแล้วนะคะลูก
เดินมา
กูปิดแล้ว ไม่มีสิทธิ์กูด้วยอ่ะ
พูดว่าพอสิ บอกว่าอัดหน้าจอไว้ 23 คน โอเคเข้ามาเลย ออกแล้วเข้าใหม่
กระโดดดิบุรี
ของพวกเรามีก็20กว่าคนที่บ้านไม่มีใครเข้าเลยเหรอ อ่ะพร้อม นักเรียนจะสอบแล้วนะ มันจะมีบางเครื่องที่ดีเลย์
ไม่ต้องปิด
ก็ จริงๆจริงๆปิดไมค์ก็ได้นะ แล้วก็ตอบตรงๆแบบเนี้ย อ่ะ นักเรียนปิดไมค์ก็ได้นะคะ แล้วก็ตอบที่ครูตอบที่ในห้องเนี่ย โอเค อ่ะ อุ๊ยใส่ชื่อใครเข้าสอบอันเนี่ย
อาจารย์ไม่เห็น
ใครอ่ะนักเรียนขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
ใครมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มารยาทไทย ป้องสวมกอดทักทายเพื่อนสนิท
อาจารย์
ไม่มีอะไรขึ้นเหรอ
ไม่เห็นมีแต่ชื่อเพื่อนเนี่ย
เป็นชื่อเพื่อน อ่ะมาแล้วมาแล้ว โอเค พร้อมไหม ใครมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มารยาทไทย ป้องสวมกอดทักทายเพื่อนสนิท ก้องจับมือทักทายลูกค้าชาวอังกฤษ เอมไหว้ทักทายเพื่อนชาวต่างประเทศ เปรมสอนให้เพื่อนบ้านทักทายด้วยการจุมพิษมือ
เอง
สีอะไร อ่ะกดนะคะ สีเหลืองปึ๊ด
อาจารย์หนูต้องกดปะ
ไม่ต้อง <laughs> อันนี้คือการแชร์หน้าจอไม่ต้องกดเดี๋ยวครูกดคนเดียว อ่ะฟังต่อ ขณะไหว้พระสงฆ์ปลายนิ้วมือ นิ้วหัวแม่มือของเราจะต้องอยู่ที่ใด เหนืออก ปลายคาง ปลายจมูก ปลายระหว่างคิ้ว เอาข้อไหน ระหว่างคิ้วหนึ่ง
ขนาดวายไม่ใช่หรอไม่ใช่ขนาดกา
เขาบอกว่าขณะไหว้
วายอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เราเรียกว่าไม่รู้
ยังไม่ออก
อ่ะ ตอบผิดมีสิทธิ์ผิด เป็นคะแนนกลุ่มของห้องแล้วแต่ตัดสินใจเดี๋ยวครูยึดตามคะแนนคนมาก
วายเนี่ยไม่ได้กา นะโม
อ่ะ เอาข้อไหนกันคะ มีใครเอาเหนือออกยกมือ มีใครเอาปลายคางยกมือ ปลายคาง นี่นะเสยคางเขาให้อย่างเงี้ยนะ
อ่ะใส่จมูกค่ะ
อ่ะ มีใครจะเอาจมูกยกมือ มีใครเอาระหว่างคิ้วยกมือ หนึ่งคนเองเหรอระหว่างคิ้ว การกราบกับการไหว้มันเป็นอะไรที่ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เป็นคำพูดสำหรับไหว้พระสงฆ์กราบพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะแล้วแต่เลือก ระหว่างคิ้วหนึ่ง
เหนืออก
ไหว้พระสงฆ์ลูก คิ้วระหว่างคิ้ว2ใครเอาระหว่างคิ้วอีก3 4 1 2 3 4 5หลายคนเอาระหว่างคิ้วงั้นกดนะ ปึ๊ส ข้อต่อไป เมื่อเราแต่งกายด้วยชุดลูกเสือไปรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะที่พระองค์เสด็จผ่านเราควรแสดงความเคารพพระองค์อย่างไร
ยืนตรงเลย
ไหว้คำนับยืนตรงวันทยาหัตถ์
ยังไม่เห็นเลยว่ะ
คำนับ ใครเอาอะไร
ก็เต้นโชว์ไปเลย
อาจารย์ไม่อ๋อนี่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะลูกเวลาท่านพระองค์ท่านเสด็จผ่านเนี่ยเราแต่งชุดลูกเสือเราจะต้องแสดงความเคารพพระองค์อย่างไร
วรยา
วันทยาหัตถ์
เฮ้ยไม่ใช่
เอาจริงไหม
ลูกเสือ วรยา
ว่าลูกเสือเวลาแต่งชุดลูกเสือทำความเคารพทำยังไง
วรยา
วันทยาหัตถ์ใช้กี่นิ้ว
สา
โอเค
สี่นิ้วอย่างเงี้ยอาจารย์นะ
แม่งมีไปเลยสิ
<laughs> ถ้าอย่างนี้คืออะไรนะตำรวจ
ตำรวจ
ทหาร
ตำรวจก็ได้อาจารย์
ถ้า 3นิ้วเป็นลูกเสือ
สองนิ้วล่ะ
วันทยาโอ้ย 2นิ้วเป็นลูกเสือสำรอง <laughs> โอเควันทยาหัตถ์นะ
อาจารย์พี่มี พี่มี
มีใครไม่เห็นด้วย
อาจารย์ไม่มาตีหนูเนี่ย
เอาแล้วนะปึ๊บอย่าโกงกันไม่ใช่เด็กอนุบาลนะพวกเธอนี่
อะไร
มันทำอย่างนี้จริงๆอะ
นักเรียนข้อต่อไปขณะสนทนากับผู้อื่นเราควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามมารยาทไทย พูดช้าๆชัดๆก้มหน้าฟังในขณะที่คู่สนทนากำลังพูดพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังหรือไม่ค่อยจนเกินไป
เพื่อไปไหน
ถ้าไม่ได้ยินคู่สนทนาพูดให้ไม่ควรบอกให้คู่สนทนาพูดซ้ำ
ช้าๆชัดๆวะ
ช้าๆชัดๆเพื่อนอยากตอบ
ได้หนีไปเลย
คนอื่นล่ะคะ ขึ้นมา ลองดูสิลูก เพื่อนอยากได้พูดช้าๆชัดๆมันเป็นคะแนนรวมของห้อง ดูซิห้องนี้จะได้เต็มไหม เลือกข้อไหน
ข้อหนึ่ง
ข้อ1คนอื่นล่ะคะ ข้อ1มีใครเป็นข้ออื่นอีกไหม ไม่มีนะ ผู้ชายหนูเลือกข้อไหนกัน ในโจทย์ข้อ4ลูก ถ้าแชร์หน้าจอให้แล้วหนูเลือกข้อไหน อ่านให้ครบ สักข้อเลยเลือกมา เอาแล้วนะ สรุปหนูตอบ พูดช้าๆชัดๆใช่หรือใช่ เอานะ
ใช่พูดช้า
พวกออนไลน์ที่บ้านตอบเปล่า เหลือคนเดียว ข้อใดเป็นการแต่งกายไปวัดที่ถูกต้อง ขึ้นยัง
สีเหลือง
ขึ้นแล้วแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดสดใสแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีลายเรียบๆสีอ่อนๆแต่งกายด้วยกระโปรงสั้นเสื้อที่หลวมพอสมควรแต่งกายด้วยกางเกงขายาวและเสื้อเชิ้ตโดยปล่อยชายเสื้อไว้ด้านนอกเพื่อให้ดูไม่รัดรูปเกินไป เอาอะไรดี
สองสีเขียว
ข้อ2สีเขียวอะฮะแต่งกายด้วยเสื้อผ้ามีลายเรียบๆสีอ่อนๆโอเคไหม โอเคเอานะปึ๊บโอเค ต่อไปข้อ6ค่ะ
ยังไม่ไปเลยค่ะ
ยังไม่มาเดี๋ยวครูอ่านรอก่อนพฤติกรรมใดที่แสดงออกถึงการมีสัมมาคารวะ จับมือทักทายครูเจอครูเฮ้ยครูเพื่อนกันโบกมือทักทายผู้ใหญ่เฮ้ยพวกอะไรอย่างเงี้ยลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่ นั่งก้มหน้ามองพื้นต้อนรับพระสงฆ์เอาอะไรนะคะ ข้อ3ลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่โอเคนะคะเลือกด้วยต่อไปข้อ7ข้อใดเป็นลักษณะของคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่มีน้ำใจคนนี้แน่ ไม่คิดถึงตนเองเลยคือคิดถึงแต่ผู้อื่นไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่เอาเปรียบใครข้อไหนคะ
ข้อสี่
ข้อ4ทุกคนเอาเหมือนกันไหมคะ ไม่เอาเปรียบใคร คิดเหมือนไหมลูก เหมือนนะ โอเคต่อไปข้อใด หากบางจังหวัดของประเทศไทยต้องประสบปัญหาอุทกภัยในฐานะเพื่อนร่วมชาติเราควรปฏิบัติตนอย่างไรติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเรียกร้ององค์การระหว่างประเทศให้ความช่วยเหลือบริจาคอาหารสิ่งของหรือเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ต้องดำเนินการใดๆปล่อยให้เป็นทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกรรม ข้อ3โอเคบริจาคอาหารสิ่งของหรือเงินเพื่อช่วยเหลือนะคะ ข้อ9ข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะของบุคคลที่มีวินัยในตนเองใฝ่หาความรู้ซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความคิดเห็นของตนเองเป็นหลักยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ไม่ใช่ลักษณะคุณลักษณะของบุคคลที่มีวินัยในตนเองข้อไหนคะ ยอ อะไรนะยึดถือความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลักตอบคอควายกันใช่ไหม ทุกคนตอบไหมตอบโอเค ต่อไปข้อ10ข้อใดตรงกับลักษณะของคนที่มีความขยันหมั่นเพียรและอดทนมากที่สุดดินพอกหางหมูรู้จักไหมคะฝนทั้งให้เป็นเข็มเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อผัดวันประกันพรุ่ง ฝนทั้งให้เป็นเข็ม ข้อ2ฝนทั้งให้เป็นเข็มโอเค นะคะต่อไปข้อ11ค่ะ ใครเป็นคนใฝ่หาความรู้วัดตั้งใจทำนาทำให้นาได้ผลดีจอมดำเนินชีวิตตามหลักทางสายกลางกล้ามักจะเข้าไปทำรายงานในห้องสมุดเป็นประจำเมื่ออุเทนสงสัยเรื่องอะไรก็ต้องค้นหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ตอยู่เสมอ ข้อ4ทุกคนตอบข้อ4เหมือนเพื่อนไหมคะ อย่าเล่นสิ เดี๋ยวก็ตอบไม่เสร็จหรอก ต่อไปข้อ12เมื่อทำผิดก็ยอมรับผิดเมื่อปฏิบัติชอบก็ยินดีรับคำชื่นชมข้อความนี้เป็นลักษณะของอะไรความสามัคคีการตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ข้อไหนคะ ข้อ4การยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ต่อไป วัฒนธรรมไทยมีคุณค่าต่อคนไทยอย่างไรทำให้คนไทยมีความสามัคคีกัน ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมทำให้คนไทยมีความกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตทำให้คนไทยปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมสากล ได้อย่างสะดวก ข้อไหนคะ <laughs> เหมือนแบบมาฟ้าสวดมนต์เลย <laughs> โอเคข้อไหนเอ่ย ข้อหนึ่ง มีใครเห็นเหมือนเพื่อนบ้าง ถ้าเห็นเหมือนเพื่อน มีไหม เฮ้ยเพื่อนเก่งอ่ะถูก <laughs> ต่อไป ข้อใดไม่ใช่คุณค่าของภูมิปัญญาไทยช่วยแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตของคนไทยช่วยให้คนไทยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมช่วยไม่ให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตช่วยให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตน
สอง
บางคนตอบข้อ3
ข้อสอง ไม่ใช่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 
ดูให้ดีดูให้ดี ข้อ3ข้อ2เอาข้อไหนคะ3นะ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ เราควรช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยด้วยวิธีการตามข้อใดเก็บไว้เป็นความลับไม่บอกใครนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเผยแพร่เฉพาะในหมู่ญาติพี่น้องดัดแปลงให้คล้ายกับภูมิปัญญาสากลมากที่สุดตอบข้อ2นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนมาดูคะแนนของห้อง <laughs> เพื่อนบอก 0นักเรียนคิดว่าได้เท่าไหร่
เร็วเร็ว
เย่โอ้ยผิด1ข้อนะคะ
ได้10 โอ
เก่ง้มากเก่งมาก 3/6 ค่ะ <laughs> ธรรมดานี่คืออะไร